<coughs> ก็และแล้วในที่สุดตัวที่กูต้องการก็เข้าตู้ ใช่ เอลซ่านั่นแหละ เนี่ย เอลซ่านี่แหละ ที่กูต้องการให้มันเข้าตู้เนี่ย โอเค สุ่มแม่งเลย น้ำตาจะไหลนั่งสุ่มมาตั้งนานการันตี แถมไม่ได้ร่าง shiny ด้วย โอ้ my god <coughs> ก็โอเคนะครับ กราบสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เอ็ม คนเดิมแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกมที่เราเกลียด เกลียด เกลียด เกลียดมากที่สุดใน Roblox อย่าง Anime Adventure นะครับ มาตบมือ ห้า เป็นเกมหนึ่งใน list ที่เกลียดมากจริงๆ ใช่ เหตุผลที่เกลียดก็ไม่แปลกหรอก แม่งฟาร์มยากเกินอะ ฟาร์มยากมากๆ คนอื่นคิดยังไงก็ช่าง แต่ผมว่ามันฟาร์มยากจริงๆนี่แหละ เป็นเหตุผลที่เกลียดเกมนี้นะ โอเค ก็คอนเทนต์ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ อีโว เจ้า อ่า มันชื่ออะไรนะ เอลซ่า เออ เอลซ่า เอลซ่าที่เปิดฟุตไปในการสุ่มการันตีนะ เฮ้ย น้ำตาจะไหล ทั้งๆที่เป็น mythic ตัวแรกที่ อีโว ได้นะนะ เนี่ย ยังต้องมาโดนการันตีอีก โอ้โห น้ำตาจะไหล มา เดี๋ยวรับ quest ไอ้นี่ก่อน ไป แล้วก็ไปแลก ไปแลกของก่อน มา โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน อีโว นะ มา ไหน เอา มันใช้ สี่สิบ อัน เชี่ย แห้วเลยดิ แห้วแดก ก็โอเค เสร็จแล้วนะ หลังจากที่เราไปฟาร์มหลังไมค์มา มันนานมากเลยรู้ไหม บอกอยากจะบอกเลยว่าโคตรนานเลยสำหรับคนที่รอ quest เพื่อเอาเศษไปแลกเนี่ย ใช่ เรายังไม่ถึงด่านนะแนว อีกยาวไกลเลยอะ โอเค ก็นะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลย ก็เดี๋ยวเราจะทำการ อีโว เอลซ่า เลยนะ มันจะ random เป็นสามร่างนะ คือร่างวอลคิรี่ ร่างสายฟ้า แล้วก็ร่างหัวใจสมุทรหรือทูฮาร์ตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ ซึ่งร่างที่เราอยากได้คือร่างสายฟ้า เพราะว่ามันตีแอร์ได้ ซึ่งเราต้องการตัวแอร์มากๆ เพราะตอนนี้เราถึงด่านบีดแล้วไม่มีตัวแอร์ตีเว้ย เออ ก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ขอ ขอเลย ขอเอาร่าง Lightning ร่างสายฟ้า เออ ขอแค่นั้นพอ เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง เออ มันต้องแบบนี้ดิ สวย โอเค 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 แจ๋วเลย แจ๋วเลย นี่แหละที่ต้องการ โอ้ย น้ำตาจะไหล ก็โอเค เดี๋ยวเราลองไป ดูกันนะว่าเอลซ่าร่างสายฟ้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างกันนะ ก็ ไม่ต้องไปสนใจ passive มันนะ superior หนึ่งค่อนข้างกระโปโลอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ค่าวางเริ่มต้นพันห้านะ วางไว้ตรงนี้เลยกัน ตรงกลางๆหน่อย เออ จะได้เห็น ปึ๊บ ถ้าแรกจะเป็นการพุ่งโดด ถือหอกของมันแล้วก็โดดลงมานะ damage มันจะดูกีกี้เลยนะ เพราะว่าเวลมันน้อยอะไรอย่างหนึ่ง passive โคตรกระโปโลเลย ก็เดี๋ยวเราปรับเป็นล้านแล้วกัน เออ ไหนตีบางนิด ชืบเปี้ยง ไหน เดี๋ยวมา spectate ได้เนี่ย ปึ๊บ อย่างงี้ กระโดดชาเปี้ยง เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวอัพต่อเลย อัพแล้วก็จะเปลี่ยนท่า โอเค คราวนี้เปลี่ยนท่าแล้วนะ Lightning Bird Burst เนี่ย ไหน ก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงมานะ เปี้ยง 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 เอ้ย เท่นะ เออ เดี๋ยวทำเอาใหม่ดิ เปี้ยง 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 ทำ damage สามฮิตนะ ในรอบนึง กระโดด ปุ๊บ เปี้ยง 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 นี่อย่างเท่ มา อัพต่อเลย ปุ๊บ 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 โอเค เปลี่ยนท่านะ Lightning Empress Storm ไป โอ้ เป็นการ ชูหอก เครื่องหอกขึ้นฟ้านะ แล้วมันก็จะมีก้อนเมฆ แล้วก็ฟ้าผ่าลงมา เอ้ย เท่ว่ะ เปี้ยง ตำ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 เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ เอลซ่าใหม่ เปี้ยง ตำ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 นี่โหอย่างเท่ แล้วก็อัพต่อไป โอเค ปัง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  อัพสุดแล้วในเลเวลสามสิบ แล้วก็ passive superior หนึ่งกลางๆนะ damage จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะนะ เออ หนึ่งหมื่นหนึ่งแหละ เออ เดี๋ยวลองใช้ซากุระดู ซากุระบวกไปเป็นหนึ่งหมื่นสอง แล้วก็ลอง buff เออร์วินดู ปั๊บ ก็จะเป็นหนึ่งหมื่นสี่เก้าร้อย โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเอลซ่านะ เอลซ่าร่างสายฟ้า ซึ่งเราค่อนข้างภูมิใจนะที่ได้ตัวนี้ มันจะช่วยเราในการผ่าน story ได้ง่ายขึ้นนะ เออ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเอลซ่าในวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ จะเป็นอะไร จะเป็นคลิปอะไร เป็นเกมอะไรก็รอติดตามดูแล้วกัน แล้วก็โอเคสำหรับวันนี้ไปละแค่นี้แหละ บาย.